ตัวอย่างมิวสิกวิดีโอตัวล่าสุดของลิซ่าออกมาไม่กี่วินาทีครับ เป็นแค่ teaser เท่านั้นเอง จากเพลง Rockstar ที่เรียกว่าฮือฮาตั้งแต่ภาพ teaser แล้ว แต่นี่คือตัวอย่างของ เอ็ม วี ที่มี location ต่างๆ ในประเทศไทยแล้วเพียงไม่กี่วิเท่านั้นครับ เป็นไวรัลทั่วไวปอไวปอคืออะไรก็คือโซเชียลมีเดียในจีน นี่คือ very super ซอฟต์พาวเวอร์อันดับหนึ่งของโลกใบนี้แล้วคือลิซ่า คนในไวปอบอกว่าอะไรรู้ไหม อยากมาเที่ยวเมืองไทย อยากมาตามรอยลิซ่า อยากจะไปให้ครบทุกที่ที่อยู่ในวิดีโอครับ และอีกภาพหนึ่งที่สร้างความฮือฮาบนโลกใบนี้เลยนะ คือเยาวราชที่เป็นแบบนี้ ข้อแรกนะครับ มันคือความ professional ของทีมงานทั้งหมด การประสานงานต่างๆ รูปไม่มีหลุดออกมาแม้แต่แอะเดียว ภาพต่างๆ การประสานงานของเขต ไม่ว่าจะเป็นตำรวจตำรวจอะไรต่างๆ นานาผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ แถวนั้น ล้วนแล้วแต่ให้ความช่วยเหลือการถ่ายทำเซตนี้ออกมาแล้วได้ภาพที่แบบ ระดับโลกอะของจริง เอางี้ต้องติดตามวันที่ ยี่สิบแปด เก้านาฬิกานะครับ เพลง Rockstar ตัวเต็มจะอลังการแค่ไหน นี่แค่ teaser แตกแตนแล้วคุณนา